กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกันก่อนอื่นที่เราจะเดินทาง ลืมไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยก็คือเบอร์ดี้ โรบัสต้า เข้มถึงใจ ยิ่งลุยต่อยิ่งได้ประสบการณ์ พร้อมลุยกับเบอร์ดี้โรบัสต้า สู้ไปด้วยกันพี่น้อง นะครับ มาเปิดกินกันเลย รสชาติเขาเข้มถึงใจจริงๆโอ้ตาสว่างเลย เบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจ จริงๆครับ ไปเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมารับชมและสัมผัสกับ รถขยะกทม ที่ แถวนี้เขาเรียกว่านวนครนะครับ คันนี้เป็นอู่แสนสุขมอเตอร์นะครับที่มาจองเอาไว้ ทั้งหมด แปดคัน แปดคันครับนู่นครับคันที่จะเอากลับบ้านสี่คันกำลังเช็คอยู่ครับ ชุดนี้ชุดหลังนะครับชุดหลังก็คือเอาพวกนั้นกลับไปก่อน พวกนี้รอใบเดินทาง นะครับ นี่รอใบเดินทาง ใบเดินทางนี่ออกช้าครับสักหน่อย นะครับ รถคัดไว้แล้วเนี่ยถือว่าครบองค์ประกอบนะ พวกดุมกระทะ ล้ออะไรก็สดดีครับ ข้างล่างก็ สวยงาม พวกเบรกพวกอะไรก็ยังดีอยู่ นะครับ จะอธิบายอย่างนี้ว่ารถ ดัมเนี่ยช่วงล้อของเขาก็จะคือประมาณ สามเมตรแปดสิบกระบะสี่เมตรนะครับ แต่ช่วงรถขยะกทมเนี่ยจะอยู่ประมาณสี่เมตรยี่สิบ ถ้าเกิดเราจะเอาไปทำดัมจริงๆเราต้องตัดออกประมาณนี้นะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนชุดที่ข้างหลังที่เห็นเน่าๆนี่ก็คือตัดทิ้งหมดเลยเลื่อนตัวนี้เลื่อน มาอยู่แถวๆนี้ เลื่อนมาตอกหมุดย้ำใหม่แถวๆนี้ อันนี้ก็เลื่อนมาแถวๆนี้นะครับ นะ ดูสภาพของชุดเพลาชุด กระทะล้อนะครับ อันนี้คือรถที่คัดแล้วนะครับ คัดเรียบร้อยแล้ว ปั๊มไฮดรอลิกไม่ได้ครับ แชสซีข้างในครับ เกียร์ เครื่อง นะครับ ก็จะมีผุครับผุตรงนี้ แก้ไขเอาครับตรงนี้ หัวส่วนภายในน่าจะล็อกไว้นะคันนี้นะ ล็อกเอาไว้ครับคันนี้ พวกองค์ประกอบหลายๆอย่างครับยังครบอยู่ครับ พวกข้างในก็ยัง ถือว่าเดิมๆอยู่ ไฟหน้าไฟตาก็ยัง ชัดแจ๋วใสแจ๋วครับ พวกแผงแอร์ก็ โอ้ก็รถปีห้าหกเนาะ ก็ต้องใหม่เป็นธรรมดา ภาษีไม่ขาดครับปีหกสี่ นะครับภาษีปีหกสี่ครับ ถ้ายกหัวแล้วมันจะเด้งขึ้นหรือเปล่าวะ โอ้โหฝันไปเถอะเพื่อน หนักแน่นอนอย่างนี้ไม่ยก นะครับดูเอาอย่างนี้ก็ดูออกดอกเนาะ โอเค ขอแค่แค่ซีข้างในตรงคอไม่ขาดไม่หักไม่บวม โอเคครับ นะครับ ตรงกลางก็น่าจะไม่มีหักมีบวม อะไรนะครับ ชุดแหนบชุดอะไรก็ไม่มีหักครับ เสื้อเพาก็ยังใหม่อยู่ครับ ยางนี่ เหยียบตะปูนี่ เยอะมากครับยาง เป็นแผลเยอะมาก พวกเหล็กพวกอะไรยังติดยางเต็มไปหมดนะครับ มีแต่เศษบาดแผลของเหล็กของ พวกลวดพวกอะไรเต็มไปหมดครับ อันนี้ถังน้ำมัน ยังเหมือนรถใหม่เลยคันนี้ พวกคานหน้า เกียร์ฝากเกียร์ปั่น โอเคนะ สภาพนะครับ เอา นะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อกันมาได้ครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แต่รถทุกคันเครื่องดีครับ แอร์เย็น เดี๋ยวยกตัวอย่างคันนี้ให้ดู เอาถือไว้ด้วยสิ คันไหนว่าได้เปิดแอร์วะคันไหนเปิดแอร์คันนี้เปิดแอร์สิเอาถือไว้ กล้องอายุเท่าไหร่ อย่างคันนี้เปิดแอร์ที่ตัวที่ทำคันไหน อย่างคันนี้เปิดแอร์ ภายในก็เก็บนิดๆหน่อยๆพวกเนี่ย สิ่งสกปรก ห่อหุ้มใหม่ มันก็เหมือนรถเก่านอกนั่นแหละ นะครับ ขอแค่อะไรมันครบนะครับ สามแสน สามหมื่นหกพันสามร้อยสิบสองกิโล เหยียบขึ้นดีอยู่นะ หัว แอร์ก็ถือว่าใช้ได้ครับพอขับกลับบ้านได้ค่อยไปเช็คใหม่ นะครับพวกหัวพวกอะไรไม่มีทะลุหรอกครับ ทาโจตันไว้อย่างดี เอาวันรถโตแอร์เย็นปะ วันน่ะ เย็นเมื่อปี ยิ่งเขียวขี้ขี้ขี้ไปเลยเครื่องห้าง อันนี้รถอ้วนจะขับกลับครับห้ามดื่มสุราบนรถ โอ้ รถอ้วนสภาพดีตัวนี้ไหม อุ้ยแอร์เย็นจริงๆด้วยสมคำมันคุยอยู่ โอ้สมคำอ้วนคุยอยู่ คันนี้ภายในสวยครับ คันนี้เบิ้ลขึ้นดีด้วย เกียร์หกสปีดนะครับ พวกภายในก็แค่ล้างครับ ล้างนิดๆหน่อยๆ อุปกรณ์ยังครบอยู่ครับ คันนี้ไม่น้อยครับ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดกิโล นะครับ ไม่น้อยครับคันนี้ คันนี้อ้วนจะขับกลับครับ แล้วคันของเต้ล่ะ ของเต้คันไหน อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะขับคันไหนครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งด้วยนะครับ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มถึงใจตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับการทำงานยิ่งไปต่อยิ่งได้ประสบการณ์สู้ไปด้วยกัน